จริงๆอะพูดได้ถูกปะล่ะ ไม่กล้าพูดแค่นั้นเองแต่วันนี้สลับใหม่ ที่บอกว่าผมพูดเก่งวันนี้ให้ผมมาพูดเรื่องร้านอาหารที่น้องเขาทำอะ แล้วมาพูดหน่อยว่าไอ้โต๊ะหนึ่งอยู่ตรงไหนโต๊ะสองอยู่ตรงไหนโต๊ะสามอยู่ไหนตอนเนี้ยคิดว่าผมพูดได้ไหม
ไม่ได้
เอ้าทำไมผมพูดออกจะเก่งทำไมผมถึงพูดไม่ได้อะ
เราไม่มีข้อมูล
ถูกไหมครับ ก็เพราะพี่ไม่ได้ทำไง เพราะผมไม่ได้ทำร้านอาหารถูกไหมครับเราก็พูดไม่ได้ไงแต่ผมพูด Success More มา10 ปีแล้วอะคิดว่าผมพูดได้ไหม
ได้
ได้ผมไม่ได้เก่ง แต่ผมทำมันตลอดอยู่กับมันทั้งชีวิตใช้คำว่าครึ่งชีวิตแล้วกัน เราก็ทำได้เหมือนกันเหมือนงานของเราแหละเราไม่ได้ทำได้ตั้งแต่วันแรกนะครับเนี่ยอยู่ให้ทนอยู่ให้นาน ทำงานกันเป็นทีมครับสำเร็จทุกคน เนาะนี่ก็คือผลลัพธ์ความสำเร็จโอ๊ยแต่อันนี้อันเก่าปัจจุบันผมรับรายได้รวมไปนะครับเกือบ22 ล้านแล้ว
โอ้
รับรายได้สูงสุดต่อเดือนก็มากกว่า 400,000 บาทต่อเดือน ดีไหม
ดี
แล้วก็นี่ครับผมเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนแล้วก็เหมือนที่พี่ชยวิทย์บอกพี่โน้ตบอกก็เที่ยวกับ Success More ไปมากกว่า20 ประเทศแล้ว ได้ตังค์ด้วยได้เวลาด้วยไปเที่ยวฟรีด้วยดีไหม
ดี
เนี่ยครับไปเที่ยวกันแล้วไม่ได้ไปคนเดียวครับไปกันยกแก๊ง เนี่ย เที่ยวฟรี กินฟรีโอ้นี่เผาหัวตั้งแต่สนามบินเลยเป็นไง คือถามพี่โน้ตถามพี่ยาวิทย์ได้เลยเวลาผมเจอแก๊งผมอ่ะมันจะมีไอ้พวกนี้ติดไม้ติดมืออยู่ตลอดเวลา ไปมาลดีฟเนี่ยอยู่บนเกาะมาลดีฟเนี่ย5 คืน5 คืน ตั้งแต่ก้าวแรกที่เหยียบไอ้ตรง เขาเรียกนะทางเดินที่มันยื่นไปในทะเลอ่ะพอเหยียบปั๊บเขาจะมีเด็กเสิร์ฟที่เป็นพวกค็อกเทลม็อกเทลวิสกี้อะไรมาเสิร์ฟเนี่ยผมหยิบตั้งแต่ตรงนั้นเลย แล้วก็เดินมาตามทางจนถึงเกาะและกินไปจนถึงเขามีดนตรีจนถึงกลางคืนเชื่อไหมครับคืนแรกที่ผมไปถึงเนี่ยผมเมาพับไม่รู้เรื่องเลย เมาแบบแก้วไวน์ที่ถือเนี่ยปักอยู่อย่างนี้เลยนะแต่หัวผมเนี่ยตกไปอยู่ที่พื้นแล้ว แต่ไวน์ไม่หกแล้วอ้วกเละเทะเลย จนเพื่อนแซวอ่ะไปนั่งกอดคอกับอาจารย์นก ไปนั่งคุยกับอาจารย์นกเพื่อนผมบอกเลยอาจารย์นกบอกหนุ่มใจเย็นๆนะหนุ่ม คือเราไม่รู้ตัวผมเมาแต่ผมว่าผมไม่ได้ทำขนาดนั้นเพื่อนบอกไม่มึงทำมึงทำอย่างเงี้ยโคตรมีความสุขแล้วเจ้าของเราก็เป็นกันเองนะพี่เนาะโคตรดีอ่ะ เมาแบบอีกวันหนึ่งเขากินอาหารซีฟู้ดกันปลาอะไรไม่รู้อ่ะเผาอ่ะพวกอุ้ยน้องเล็กมาเลยพี่หนุ่มปลาเนื้อโคตรหวานเลยเราก็คีบมากินชิ้นแรกโอ้โหวิ่งไปเลยเป็นไงครับ มันแห้ง น้ำก็กินไม่ได้ข้าวกินไม่ได้เลยวันหนึ่ง เมาแบบโหมันสนุกมากเพราะอะไรครับมันกินฟรี เหมือนคนไม่เคยกินนะ โอ้แล้วเล่นน้ำกันก็สนุกมากเลยครับ นี่ที่ดูไบเป็นไงชีวิตที่เราไม่เคยทำเราก็ได้ทำได้ขี่อูฐได้แต่งตัวได้แบบเนี้ย ไปเที่ยวกันสนุกมาก อันนี้อควาเรียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี่เซาท์แอฟริกา อันนี้ตุรกีเนี่ยไปกันยกแก๊งยกทีมเลยมันมากๆอันนี้ตุรกีนี่คุณหมออาจารย์นกก็ไปด้วยเห็นไหมครับ โอ้นี่ มีหิมะตกอะตุรกีงงเหมือนกันนะครับ ดีไหมแบบนี้ อันนี้ล่องเรือสำราญSpectrum of the Sea เห็นไหมผมบอกแล้ว ขนาดอาบน้ำดู มันขาดไม่ได้เลยไม่รู้เป็นอะไร แล้วนี่ไปสิงคโปร์เห็นไหมเที่ยวกันโอ้สนุกสนาน ล่องเรือ อันนี้ที่ฝรั่งเศส นี่ประตูชัยนะครับนี่พระราชวังแวร์ซายพระราชวังชองมอดนะครับสนุกแม่น้ำนี่ สนุกมากนี่ล่าสุดครับ Lake Heaven Resort ไปกับบริษัทคุณหมออาจารย์นพก็ไป เนี่ยครับแบบเนี้ยเนี่ยล่องเรือกันโอ้เขาเรียกอะไรนะแพเปียกแพเปียกแพเปียก แล้วก็ไปโดดน้ำเล่นกันโอ้สนุกมากน้ำใสเย็น สนุกมากนะน้องเนาะโคตรมันแล้วเชื่อไหมครับคืนแรกที่ไปนอนครับ6 โมงเช้า คือไม่ได้นอนอ่ะคืนนั้นเพราะอะไรครับ เพราะอะไร เมา <laughs> ชนกันถึง6 โมงเช้าอ่ะ
มีคนสะกิดอยู่ข้างๆ
มันสนุกจริงอ่ะไอเสียงดังๆที่ไปเที่ยวนะพี่ที่เสียงดังๆเสียงผม ลั่นรีสอร์ทเลยจนรปภ.ต้องมาพี่ครับเบาๆหน่อยได้ไหมครับพี่ครับ มีเขาบอกมาก็ต้องเบาไอ้เงี้ย สนุกจริงเนี่ยครับคุณหมออาจารย์นกเที่ยวกันสนุกสนานเลยครับ อยากได้ไหมชีวิตแบบนี้ อยากครับเนี่ยเคล็ดลับผม เมื่อกี้มีพี่วิทยากรMC บอกนะอยากรู้เคล็ดลับเนี่ยเคล็ดลับผม นี่เลยมีแค่นี้เลย ความสำเร็จของผมบนเส้นทางนี้นะครับคือสำเร็จทุกวัน สำเร็จทุกวันวันละนิดวันละนิดวันละนิดได้ไหม
ได้
สำเร็จทุกวันวันละนิดอย่าให้แต่ละวันมันผ่านไปทิ้งไปเฉยๆอ่ะกับการที่เราจะโฟกัส Success More เป็นเครื่องมือเปลี่ยนชีวิตเราให้เราทำมันทุกวันวันละนิดอย่าเลยครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนครับเป็นเดี๋ยวนี้ได้ไหม now เดี๋ยวนี้ได้ไหม เมื่อกี้ใครบอกไม่รู้จักชื่อคุณหมออ่ะเนี่ยถ้าให้เวลา1 นาทีตอนเนี้ย จะหาชื่อคุณหมอหาได้ไหม
ได้
ได้แต่คิดจะหาไหม อีกเรื่องหนึ่งถูกปะ เราหาได้หมดแหละยิ่งปัจจุบันมันเรียนรู้ง่ายนะครับเดี๋ยวเลยครับ เดี๋ยวนี้ คนสำเร็จคือเดี๋ยวนี้ครับแล้วนี่คีย์ครับคาถาผมทอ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 9 ทอ ทำทันทีอย่าเดี๋ยวโอเคไหม ทำทุกที่ ทำ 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 ทำเยอะๆใช้ระบบแบบ 100% ทุกคนก็ประสบความสำเร็จได้ปรบมือให้กับสุดยอดธุรกิจที่เรียกว่า Success More อย่าลืมนะนี่คีย์เคล็ดลับผม ตรงนี้เลยนะโอเคไหม สำเร็จทุกวันวันละนิด หาคนที่เราจะคุยให้ได้วันละคน บางวันเนี่ยเราอาจจะนัดคนมาคุยไม่ได้นะแต่เราได้เริ่มที่จะมีรายชื่อเราได้เริ่มที่โทรคุยนั่นก็คือนิดนึงแล้วไง แต่อย่าบอกว่าเราไม่มีอ่ะ มันไม่มีหรอกที่จะไม่มีคนน่ะถ้ามันยังมีคนเดินไปซื้อของเซเว่นยังมีคนเดินไปซื้อของยังมีคนกินข้าวอ่ะยังมีคนอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นน่ะมันมีอยู่แล้วแต่เราอ่ะคิดเองแล้วเราก็ไม่ทำ โอเคไหม นะครับ นี่ไงอยากสำเร็จใช่ไหม วันที่29ตุลาเจอกันไหมครับ ใครไปงานนี้บ้าง29ตุลาคมเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเจอกัน อยากสำเร็จใช่ไหมครับ
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้ ถ่ายเลยนะพี่
น้องก็บอกไม่เอาหรอกเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปเดี๋ยวพี่เห็นหนู <laughs> ลองดู1วันลองดู
ក្រុងថេបក្រុងថេបមក
แล้วหนูจะรู้ว่าทำไมพวกพี่เป็นแบบนี้ทำไมคนที่สำเร็จเขาถึง
3000 អ្នកជាង
คนที่สำเร็จเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ไม่มีอะไรทำมาทำนะ จริงไหม ผมไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ไม่มีอะไรทำแล้วมันจะมาทำธุรกิจนี้นะแต่ที่ผมมาเพราะอะไรครับเพราะผมรู้ว่าชีวิตมันจะเปลี่ยน
ដឹងថា ជាអត់មានហ្នឹង
บางคนเนี่ยติดกับคำว่าชีวิตดีอยู่แล้ว และชีวิตที่ดีอยู่แล้วที่เราคิดเองนั่นแหละคืออุปสรรคของการมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม เพราะเราคิดว่ามันดีแล้วไง เหมือนกันถ้าผมคิดว่าเดือนละ 70,000 ผมดีผมก็ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้หรอกจริงไม่จริง ผมก็อยู่ที่เดิมแหละถูกไหมครับแต่วันนี้ครับงานนี้ครับผมบอกเลยนี่คืออีกหนึ่งเคล็ดลับไม่มีคนสำเร็จคนไหนที่ไม่เข้างานนี้ไม่มีเลยแม้แต่คนเดียว ไม่มีจริงๆผมเป็นผมวันนี้ได้ก็เพราะงานนี้ครับจำได้ไหมสิ่งที่ผมบอกว่าหาให้เจอ นี่แหละนี่แหละงานนี้แหละจะย่นย่อระยะเวลาความสำเร็จของเราอาจจะ1ปีสำเร็จอาจจะเหลือ2เดือนกัน เพราะอะไรครับเพราะเราเจอไอ้นี่ไง ไปหาสิ่งนี้ด้วยกันนะครับโอเค แล้วก็สุดท้ายที่อยากฝากไว้4ประโยคนี้คือ4ประโยคที่ผมนะครับตกผลึกกับ10ปีที่ผมทำธุรกิจ Success More แล้วผมอยากจะบอกทุกคนครับขอให้พวกเราทุกคนครับ จงเชื่อมั่นครับในขณะที่คนอื่นกำลังสงสัยเฮ้ยพวกแกทำอะไรกันวะเฮ้ยทำไมกลับดึกๆมาเฮ้ยไม่แต่งตัวใส่สูทหล่อๆสวยๆมึงไปไหนกันวะ สงสัยไงสงสัยแต่ให้เราจงเชื่อมั่นเถอะว่าเรากำลังทำสิ่งที่อยู่บนเส้นทางของความสำเร็จขอให้เราครับลงมือทำในขณะที่คนอื่นครับกำลังลังเลบางคนรู้นะว่าดีแต่เป็นไงครับ ลังเล ยึกยัก ตัดสินใจแล้วก็ลุยดิครับรออะไรใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ตัดสินใจยึกยึกยักยักไป3ถอย4เดิน1ถอย2ไม่ถึงหรอก ตัดสินใจแล้วก็ลุยเลยอะไรที่ไม่รู้ก็รู้ซะ อย่าให้ความไม่รู้วันนี้ครับมันเป็นกำแพงที่จะทำให้เราสำเร็จในวันข้างหน้าได้ไหม
ได้
จริงๆไอ้วันนี้ไม่รู้ไม่ผิดนะผมเป็นเพื่อนแล้วผมก็เห็นใจด้วยที่ไม่รู้แต่ถ้าเดือนหน้ามาไม่รู้นี่ผิดนะ <laughs> ถูกไหมอย่าลังเลครับลงมือทำ จากนั้นครับจงยืนหยัดครับในขณะที่คนอื่นกำลังจะถอดใจ อุปสรรคปัญหาทุกคนมีหมดใช่ไม่ใช่
ใช่
ทุกคนมีปัญหาหมดเอากำมือขึ้นมาหน่อย กำมือขึ้นมา ชกมาที่หน้าผมเลย นั่งอยู่กับที่นะ ชกมาที่หน้าผมลุกขึ้นมาหมดห้องกูบักกูบัก ชกมาที่หน้าผมเลยครับชกมา กำชกมาที่หน้าพี่เลย เอาแค่จมูกอย่างแค่ขี้มูกอย่างนี้ ยกอะลองดูผมกำลังจะบอกบางสิ่งบางอย่างชกมาที่หน้าพี่ อ่ะนะชกมาที่หน้าพี่เลยหน้าเลยนะหน้าเลยนะ โอเคเสร็จแล้วนะจากนั้นครับให้เรามองที่กำปั้นเรา เห็นกำปั้นเราชัดเจนไหมครับ
เห็น
เห็นหน้าผมลางๆใช่ไหม จากนั้นครับละสายตาจากกำปั้นเราเนี่ยมามองที่หน้าผม เห็นหน้าผมชัดไหม
ชัด
เห็นกำปั้นลางๆใช่ไหม เอามือลงครับ ผมก็เลยบอกทุกคนว่าปัญหามีทุกคน แต่เราเนี่ย จะมองปัญหาหรือจะมองความสำเร็จ
มองความ
ความสำเร็จ
ถ้าวันนี้กำปั้นมันเหมือนปัญหาที่มันเกาะกุมเกี่ยวเหนี่ยวรั้งเราอยู่เนี่ย และเราก็เอาตาเรา เราก็เอาความรู้สึกเรา เราก็เอาความคิดของเราเอาพลังชีวิตของเราเนี่ยไปมองแต่ปัญหา เราก็จะเป็นเห็นปัญหาโคตรชัดเจนเลย พอเรายิ่งมองมันมันก็ยิ่งเป็นไงครับ
ชัดเจน
ทับเราโอ้ปัญหาแต่ความสำเร็จเราไม่ได้เอาตาไปแลมองมัน มันก็เลยเห็นเลือนลางไง กำปั้นกับตัวเรากำปั้นเรากับตัวเรากับตัวผมอ่ะกำปั้นเรากับตัวผมเนี่ยอันไหนใหญ่กว่ากัน ตัวผมใหญ่กว่ากำปั้นทุกคนใช่ไหมแต่ทำไมเราเห็นผมเลือนลางอ่ะเพราะอะไร เพราะเรามองแต่กำปั้นไงใช่ไหม เราละสายตาจากกำปั้นดิเราไม่ได้ทิ้งมันนะแต่เราละมันไว้เดี๋ยวมึงเจอกู ได้ไหม ถ้าวันนี้เรามองโฟกัสที่ความสำเร็จพอเราสำเร็จแล้วครับไอเนี่ยเดี๋ยวมันคลี่คลายเอง แต่วันนี้ถ้าเราไม่ได้มองความสำเร็จไม่ได้มองที่จะไปสู่ว่าเราจะทำอะไรให้ชีวิตเราดีขึ้นเลยอ่ะมองแต่ปัญหาโอ๊ยกูทำไม่ได้หรอกชีวิตกูทำไมแย่อย่างนี้วะไอ้นี่เดี๋ยวมาทวงหนี้วะผมถามหน่อยไอ้ปัญหาเหล่านี้มันเกิดในชีวิตเรามานานยัง
นานแล้ว
นานแล้วมันแก้ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมเราไม่เอาเวลาที่เราเหนื่อยอ่ะเราท้อเราถูกปัญหาทับถมอ่ะเอามาเป็นพลังในการสร้างความสำเร็จล่ะ แล้วถ้าเราสำเร็จครับผมบอกเลยไอ้เนี่ยหาย เชื่อผมไหมล่ะ
เชื่อ
ไอ้ที่มัน กำแน่นๆอยู่เนี่ยมันจะค่อยๆคลายออก แล้วชีวิตเราก็จะ ผมบอกเลยคุณจะได้ใช้ชีวิตแบบที่คุณไม่เคยใช้ ผมกล้าพูดนะครับสุดท้ายครับเราจะทำ3เรื่องนี้แล้วอยู่ได้ครับจงสร้างคุณค่าครับในขณะที่คนอื่นมองไม่เห็นคุณค่า เรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาลงมือทำอย่างต่อเนื่องยิ่งทำยิ่งเรียนยิ่งเก่งเรียนทำให้เรารู้แต่เราจะเก่งได้เราต้องลงมือทำจริงไม่จริง ทำเยอะเก่งขึ้นไหม เก่งขึ้นเก่งคนรู้จักคนมากขึ้นคนแบบไหนเก่งงานพูดได้เข้าใจมากขึ้นทำให้คนรู้ว่า Success More มันดียังไงมากขึ้นเก่งรู้ตัวเองรู้ว่าเราไม่รู้อะไรขาดอะไรมันจะทำให้เราเนี่ยพัฒนาขึ้นอีกเยอะเลยแล้วเราเอาสิ่งที่เราพัฒนาขึ้นดีขึ้นนะครับออกไปแบ่งปันให้คนอื่น คนข้างนอกเนี่ยผมมีเหตุผลอยู่เรื่องเดียวเลย มีหาวแล้ว <laughs> ผมมีเหตุผลอยู่เรื่องเดียวที่รู้สึกว่าธุรกิจ Success More มันทำได้ไม่ยาก เหตุผลเรื่องเดียวผมไม่รู้ว่าทุกคนคิดและเชื่อเหมือนผมหรือเปล่า เหตุผลที่ผมมีคือผมเชื่อว่าคนทุกคนบนโลกใบนี้อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ทุกคนว่าจริงไหม
จริง
เชื่อไหม
เชื่อ
ถ้าทุกคนเชื่อและคิดว่ามันจริงนะ Success More ทำโคตรง่ายเลย เพราะไอ้คนที่เราบอกว่าทุกคนน่ะเขาไม่รู้จะทำอะไร ใช่ไหมล่ะ แล้ววันนี้ Success More เป็นโอกาสไหมครับ ถ้าเราคิดว่า Success More เป็นโอกาสแล้วเรารู้ว่าเขาไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยฉะนั้นเราต้องรู้จัก Success More ให้ดีพอแล้วเอา Success More ที่เราว่ามันดีเนี่ยไปบอกกับเขา ไม่มีใครปฏิเสธโอกาสไม่มีใครปฏิเสธเงินไม่มีใครปฏิเสธการมีชีวิตที่ดีหรอกเชื่อผมไหมล่ะ ฉะนั้นนะครับ จงครับสร้างคุณค่า ในขณะที่คนอื่นมองไม่เห็นคุณค่าและผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนโชคดีมากครับที่ได้เกิดและอยู่ในยุคที่มี Success More และผมเชื่อว่าวันนี้นะครับ Success More จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราทุกคนไปได้ฉะนั้นครับวันนี้ใครๆไม่ให้โอกาสเราครับมันไม่น่าเศร้าเท่ากับตัวเราไม่ให้โอกาสตัวเองแล้วพบกันที่ความสำเร็จครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ